สวัสดีครับวันนี้อยู่กับรายการ GarField CastGamer อีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาเล่นเกม Pixel Strike 3D กันอีกแล้วนะครับ มาตอนนี้มาคลิปที่2แล้วครับผม คลิปแรกเราลงไปแล้วใช่ไหมต่อไปวันนี้มาลงคลิปที่2กันนะผมผมว่าคลิปแรกนี้น่าจะพอสมควรแล้วครับผม วันนี้เรามาเล่นเกมแล้วอีกแล้วครับผมดูที่การ 3D โอเค นี่เกมการ 3D มาอีกแล้ว ผมว่า ที่การ 3D น่าจะสนุกนะ มางั้นเดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยเมื่อกี้ คือไม่ เล่นให้ชนะ ไม่ได้ให้แพ้ เอาล่ะ ถ้าไม่อยากเล่นให้แพ้ก็มาเล่นกันเลยผมอย่าให้เล่นชนะนะ เอาล่ะ ไปเลยกันเลย กล่องอื่นเราต้อง open กล่องนี้ก่อน มีกล่องนี้เปิดได้อะไรได้อะไร เอาขอดีๆ ได้ปืนใหม่อ่ะโอ้โหปืนอะไรเนี่ยปืนพกสีแดงเหรอ เปิดอีกดีกว่า ป่ะ เอาหมดแล้วเหรอ อ๋อมันมีครับ500ด้วยอ่ะ สงสัยมันต้องไปเก็บตังค์มาเพิ่ม ตอนนี้เราได้ผมได้281แล้วผม มีอีกไหม นี่ไงเดี๋ยวสามารถซื้อปืนได้ เดี๋ยวคนซ้อมหน่อยดิ โซ่เราเปลี่ยนได้ใช่ไหม โคตรแพงราคาแพงจังวะ โคนนี้ผมก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวขอดูปืนนี้ปืนที่อะไรที่ซื้อได้มาอันล็อกอะ ไม่มีเลยเหรอ ไหนอะปืนที่ผมได้ล็อก ปืนหมดยัง เปิดนะ โอเคก็ได้หมดแล้วป่ะ เราไปเริ่มเล่นกันเลยป่ะ เดี๋ยวเริ่มเล่นกันเลยครับผม ลุยกัน เฮ้ เอ้าสามารถเล่นในปาร์ตี้ได้หลายคนเลยเหรอ ผมผ่านมายังไม่ได้เล่นเลเวล3ยังไม่ unlock หมดเลยเว้ย เรามาเล่นเกมเลเวล1กับเลเวล2กันไหม เล่นเลเวลแรกก่อน เอาเลยอยู่ทีมไหนดี อยู่นี้แล้วกัน บิ๊กลีผมเรามาดูบิ๊กลีมากดีกว่าเมื่อก่อนที่แล้วผมได้ไปดูตรงนี้ใช่ไหมไดรีอ่ะผมไปดูตรงนี้คลิปแรกอ่ะ เฮ้ยมันมี เอ้ยยิงไม่ได้ โอ้สองคนสองคนสองคน เฮ้ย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  ยิงกับพี่สิ โห ไปวะเนี่ย ออกไปก่อน เฮ้ย ตกใจหมดดู ตายอีกแล้ว เฮ้ย หน่อยแน่ หนีดิ แล้วระเบิดกดอะไรอ่ะ อ๋อกด F ยัง ไม่ได้ ไม่สิเดี๋ยวจะไม่แพ้แบบนี้ คนบอกว่าให้อย่าให้ถูกเล่นแบบนี้ เอออย่างนี้แหละ <laughs> โอ้ จริงๆโอ้ ผมจะเล่นให้ชนะแต่เลือดผมยังไม่ได้เลย ไม่ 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 โอ้ไม่คุณ อ๋อมันจะมีทั้งหมดหลายนัดผมต้องรีบเก็บให้ครบหลายนัด หลายนัดไป F เอาไว้ โอ้ไปโดนกดก่อนทำไมเรา เอาโดนได้ไงอ่ะ ยังหาคนไม่เพื่อน กดอะไรเนี่ย แล้วบอกไม่กิน อู้ โดนหลบ อู้เป็นไงระเบิดไม่โดนระเบิดเว้ย เฮ้ย18 ปี เฮ้ยไม่สิอันนี้นะ เฮ้ยอะไรเนี่ยทำไมมันปืนมันอะไรไปเนี่ย เฮ้ยเล่นด้วย ระเบิดระเบิดระเบิด แกะทัน no แต่ยังไงเราก็ยังไม่ชนะ เราได้5คิวและได้6คอย เรายังไม่ชนะเลยเนี่ย โถ่เอ้ย เดี๋ยวนี้จะเหมือนPUBG มากเลยครับผม โหได้ที่1เลยอ่ะโถเป็นไม่ได้ไง ไม่เราจะมาเล่นด่านอื่นมา โหเป็นไม่ได้ไง ไม่คนชนะแบบนี้ไม่ได้นะเฮ้ย4 นาทีเท่านั้น ต้องรีบชนะให้ได้3โอ้ยที่1แล้ว ยิงโอ้โหได้แล้วหลบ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 เร็วหลบเร็วหลบเร็วหลบเร็ว รอให้เลื่อน เอ้ย ได้อยู่โอเคยังไม่แพ้ยังได้อยู่เฮ้ยอย่ายังไม่ได้ตั้งตัวเลย <laughs> เอาด้านในก็มีด้านขวาก็มีด้านนี้ก็มีอู้จะตาย no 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 อย่า พึ่ง นี่ เอาเจอ เกือบต้องพูด เอา ตาย ตลกว่ะ ผมผ่านแล้วต้องได้ที่1เลยเฮ้ยจะไม่ได้ที่3ตรงหน่อย มันอยู่ในนี้ไหม ไปไหนแล้วพวก เอาอยู่ด้านหน้าไม่บอก โดนไม่ดี เอาล่ะได้แล้ว เย้ เหรียญเก็บไม่ทัน ตอนนี้เวลาแค่3 นาที เอ้ยโกงเหรอเนี่ย เฮ้ยมันแรง ได้อยู่ได้อยู่โดนยิงตายโหงเลย เฮ้ย2 นาทีผม2 นาที เฮ้ย2 นาทีมันต้องชนะดิ เอ้ยไปไม่ได้ ไปไม่ได้ผมชนะให้ได้ เอารีบออกเร็ว ได้อยู่ได้อยู่หลบก่อนเอาด้านนี้ก็มี ไปไหนแล้วพวก ไหนไหนไหนเจอแล้วเจอแล้วผู้หญิงครับผมเหลืออีกประมาณ ตอนนี้เหมือนเขายังไม่หลบครับผม นั่นไงโดนแสบไปดิ เออโดนแสบไปโดนแสบไปโดนแสบโดนแสบเอื้อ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  นั่นไงผู้หญิงไป โอเคได้ได้ได้แล้ว ลบลบเออ ตาย เวลาอีก1 นาทีครับผม โดนข้างหลังไปสิพวกไม่เห็นหรอไงเฮ้ยชนะที่หนึ่งคุณต้องชนะแน่นอนเลยอ่ะตอนนี้เหลือ1 นาทีแล้ว อ้าว <laughs> อยู่นิ่งไม่เป็นไร โอ้ my god ตอนนี้ก็ใกล้จะแต่ไม่เป็นไร โอ้ my god ตายสองที ตายสองทีผมไม่เป็นไรเดี๋ยวต้องรีบชนะให้ได้ โอ้มาอีกแล้ว โอ้โห เออไปดิ1 นาที เขามายิงข้างหลังเนี่ย นั่นไงมายิงข้างหลังเพื่ออะไร โอ้โหยิงโดนได้ไงเนี่ย มายิงข้างหลังเพื่ออะไร ยิงข้างหลังเพื่ออะไรเพื่ออะไรเพื่ออะไรไหน เพื่ออะไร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 เอือตายเลย เฮ้ยใครแล้ว9 8 7 6 เย้ ยู ชนะแล้วครับผม ได้เยอะมาก ได้ถูได้ไงได้ปืนใหม่แล้ว14คนจะ99 kill ครับผม ฮันโนชนะก็โทษชนะจะได้ที่หนึ่งนี่กาแฟกัสเกมเมอร์เย้ ดีใจจังเลย เนี่ยฉันชนะได้ไงเนี่ย ฉันเก่งจริงๆอะก็บอกว่าแล้วไงผมเก่ง ชนะแล้ว โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าครับผม เดี๋ยวผมจะมาลองดูปืนอันใหม่ครับผมว่ามันมีอะไร unlock มั่ง เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาดูกันนะผมว่าจะมีอะไรมั่ง เปิดอะไรมั่ง คลิปหน้าจะมาทำให้ดูนะผมว่าจะมีปืนอะไรมั่ง โอเคสำหรับคลิปหน้า ตอนนี้เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ คลิปหน้าจะมาดูปืนอันใหม่นะครับผมเอาล่ะ ตามคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับและถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากนะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย